สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะครับ ซึ่งได้มีสมาชิกท่านหนึ่งได้โพสต์ไว้ใน Facebook เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ซึ่งลักษณะโดยทั่วไปนะครับ ก็น่าจะเป็นข้อสอบที่ใช้สอบที่ไหนสักแห่งนะครับ ซึ่งก็มีความน่าสนใจนะครับ แอดมินก็เลยนำมาเฉลยแบ่งปันกันดูนะครับ สำหรับหน้าตาของวงจรนี้นะครับ ก็เป็นวงจรแบบผสมนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยค่าความต้านทาน 8 ตัวนะครับ ก็คือ R1 ถึง R8 นะครับ แล้วก็ต่อกันเป็นแบบผสมนะครับ ซึ่งก็มีทั้งแบบที่อนุกรมกันและก็ขนานกันนะครับ แล้วโจทย์ก็ถามว่าจากวงจรนี้นะครับ ค่าความต้านทานรวมจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ สำหรับแนวทางในการทำโจทย์ในลักษณะนี้นะครับแอดมินแนะนำให้ ค่อยๆยุบวงจรทีละ step นะครับ โดยไล่จากหลังนะครับไปหาด้านหน้านะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้หาค่าความต้านทานรวมของ 2 ตัวนี้ที่ขนานกันอยู่นะครับ ก็คือในที่นี้ก็จะเป็น R4 กับ R8 นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ R4 กับ R8 นะครับ เครื่องหมายตรงนี้นะครับก็คือเครื่องหมาย บ่งบอกถึงการขนานกันอยู่นะครับสำหรับสูตรวิธีการหาค่าความต้านทานแบบขนานนะครับ ด้านบนก็เอาค่าความต้านทานของ 2 ตัวมาคูณกันนะครับ แล้วก็หารด้วย ค่าความต้านทาน 2 ตัวที่มาบวกกันนะครับ หลังจากที่ยุบ 2 ตัวนี้รวมกันได้แล้วนะครับ ก็จะมาบวกกับค่าความต้านทาน R7 นะครับ ซึ่งต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนำมาเขียนสูตรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือ R7 บวกด้วย R4 ขนานกับ R8 นะครับสำหรับในที่นี้นะครับ ค่าความต้านทานที่จะเกิดขึ้นใหม่นะครับแอดมินก็จะตั้งชื่อให้เป็น R4 78 นะครับ ซึ่งก็ตั้งชื่อสื่อตามค่าความต้านทานทั้ง 3 ตัวที่ยุบรวมกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็แทนค่าลงไปนะครับ R7 ก็มีค่าเท่ากับ 8 โอห์มนะครับ R4 มีค่าเท่ากับ 39 R8 มีค่าเท่ากับ 12 นะครับ ด้านบนก็จะเป็น 39 คูณ 12 นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น 39 บวก 12 นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อคูณกันเสร็จสรรพนะครับ ค่าความต้านทานตัวใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะได้เท่ากับ 17.7 นะครับ แล้วหลังจากได้ค่าความต้านทานตัวใหม่นะครับ เราก็ทำการยุบวงจรนะครับ แล้วก็นำค่าความต้านทานตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาเขียนในวงจรนะครับ จากนั้นก็เอามาเข้าสูตรเหมือนเดิมนะครับ คือหาค่าความต้านทานรวมนะครับ แล้วหลังจากที่ทำการยุบวงจรนะครับ เราก็จะเห็นว่า วงจรที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ก็จะมีค่าความต้านทาน R3 ขนานอยู่กับ R478 นะครับ แล้วก็อนุกรมอยู่กับ ค่าความต้านทาน R6 นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็คือ R6 บวกด้วยค่าความต้านทานที่ขนานกันอยู่ก็คือ R3 ขนานกับ R478 นะครับ หลังจากนั้นก็แทนค่าลงไปนะครับ R6 ก็มีค่าเท่ากับ 91 นะครับ ส่วน R3 ก็มีค่าเท่ากับ 15 โอห์ม และ R478 นะครับก็มีค่าเท่ากับ 17.17 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คำนวณออกมา ซึ่งก็จะได้ค่าเท่ากับ 99 โอห์มนะครับ และค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นใหม่นี้นะครับแอดมินก็จะตั้งชื่อให้เป็น R34678 นะครับ และอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ได้ค่าความต้านทานตัวใหม่นะครับ เราก็ทำการยุบวงจรแล้วก็เขียนวงจรใหม่นะครับ และหน้าตาของวงจรใหม่นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีค่าความต้านทาน 2 ตัวต่อขนานกันอยู่นะครับ ก็คือ R2 กับ R34678 นะครับ แล้วก็ต่ออนุกรมอยู่กับ R5 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็นำมาเขียนสูตรนะครับ ซึ่งค่าความต้านทานตัวใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าความต้านทานตั้งแต่ R2 ถึง R8 นะครับ ส่วนสูตรก็จะเป็น R5 บวกด้วย R2 ขนานอยู่กับ R3 4 6 7 8 ครับ หลังจากนั้นก็อีกเช่นเคยนะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ R2 ก็มีค่าเท่ากับ 27 นะครับ ส่วน R3 4 6 7 8 นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 99 นะครับ หลังจากนั้นเมื่อคำนวณเสร็จสรรพออกมานะครับ ก็จะได้ค่าความต้านทานตัวใหม่เป็น 68.21 โอห์มนะครับ และอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากยุบค่าความต้านทานรวมกันนะครับ พอมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็จะเห็นว่าจะเหลือค่าความต้านทานแค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ R1 กับ R2 ถึง R8 นะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะเห็นว่า 2 ตัวต่อขนานกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทั้ง 2 ตัวต่อขนานกันนะครับ เราก็จับเข้าสู่การหาค่าความต้านทานแบบขนานได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะเขียนสูตรได้ว่า RT นะครับ หรือค่าความต้านทานรวมก็จะเท่ากับ R1 ขนานกับ R2 ถึง R8 นะครับ จากนั้นก็แทนค่าลงไปในสูตรนะครับ R1 มีค่าเท่ากับ 68 นะครับ R2 ก็มีค่าเท่ากับ 68.21 นะครับ ด้านบนนะครับ เอาทั้ง2ตัวคูณกัน ส่วนด้านล่างเอาทั้ง2ตัวมาบวกกันนะครับ และหลังจากคำนวณเสร็จสรรพออกมานะครับ ค่าความต้านทานก็จะได้ประมาณ 34 โอห์มกว่าๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ